เช้าสายบ่ายเย็นเห็นกันทั่วยานเกิดเป็นผู้ใหญ่กำนัน ทำผลงานก็เพื่อชุมชน รับใช้พี่น้องหญิงชายให้คลายมองมน ชาวบ้านมีสุขทุกคน อดทนไม่บ่นเลยนะ
ผู้ใหญ่สมัย ใจวัน ผู้ใหญ่บ้าน บ้านขุนภูมิ หมู่ที่ห้า ตำบลเดื่อศรีคันชัย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ผู้ใหญ่สมัยใจวัน เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านขุนภูมิ หมู่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจะครบวาระการเกษียณในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน เป็นเวลากว่า สิบสาม ปี กับการทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำหมู่บ้าน และช่วยเหลือพี่น้อง ชาวขุนภูมิอย่างดีตลอดมาผู้ใหญ่สมัย ใจวัน ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัดมาตลอด โดยมีท่านกำนัน วิสุทธิ์ หลอดเหลา กำนันตำบลเดื่อศรีคันชัย เป็นผู้บังคับบัญชา โดยเป็นผู้ให้คำแนะนำสิ่งต่างๆในการปฏิบัติหน้าที่มาเป็นอย่างดีผู้ใหญ่สมัยใจวัน ได้ทำหน้าที่ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข แก่พี่น้องประชาชน ในพื้นที่หมู่ที่ห้า บ้านขุนภูมิ รวมถึงมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน ในเขตตำบลเดื่อศรีคันชัย และอำเภอวานรนิวาส ตลอดระยะเวลา สิบสาม ปี จวบจนถึงปัจจุบัน
เอกลักษณ์งามสง่าเหลืองดำบนบ่าเป็นสง่าราศี บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้จงมี ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีของเรานักปกครอง หมู่บ้านตำบลทั่วถิ่นไทย ทุกสุขเรื่องใดอย่าสิ้นหวัง จะอยู่เคียงข้าง ดูแลบำบัดทุกเข็น จะขอทำงานเพื่อแผ่นดิน ถ้าใครโกงกินเราไม่เว้น สร้างความร่มเย็น เพื่อปวงประชา ผู้ช่วยผู้ใหญ่กำนันแพทย์สารวัตรขอนำพาด้วยจิตอาสา ทำงานเพื่อแผ่นดิน